โคนันเคยถูกลักพาตัวไปตอนไหนบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานานแล้วนะคะ กับเรื่องโคนันถูกลักพาตัว แอดก็หานานมากกว่าจะได้คลิปนี้มา ยังไงนะคะ หากขาดตกบกพร่องตรงไหน ก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนไหนบ้างที่โคนันพระเอกตัวเล็กของเราถูกลักพาตัวไปค่ะ เริ่มตอนแรกนะคะ ที่โคนันปี 1 ตอนที่ 44 คดีลักพาตัวเอโดงาวะโคนันเริ่มแรกของการถูกลักพาตัวก็ต้องตอนนี้เลยค่ะ เพราะครั้งแรกที่แอดได้ดูนั้นไม่ได้ดู spoil จากไหนเลยค่ะ ลุ้นเองล้วนๆ ก็ถือว่าตื่นเต้นดีนะคะ พอเนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างลุ้นๆสุดๆนะคะ แต่สุดท้ายก็เงิบกิน เพราะเป็นการแสดงเหตุการณ์จำลองของครอบครัวคุโดที่ได้รู้ความจริงเรื่องตัวหดเล็กลงของโคนันนั่นเองค่ะ แหมเล่นเอาใจหายใจคว่ำกันเลยนะคะเนี่ย ครั้งที่ 2 ของการถูกลักพาตัวนะคะก็คือโคนันปี 7 ตอนที่ 346 ถึง 347 ชื่อตอนว่ารถคนร้ายลักพาตัวที่หายไป ตอนนี้โคนันเปลี่ยนตัวกับจุนคุงนะคะ ที่อยากไปร้านเกมก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล จึงทำให้โคนันต้องเปลี่ยนตัวกัน และหลังจากนั้นคนร้ายก็มาจับโคนันไป เพราะนึกว่าเป็นจุนคุงนั่นเองค่ะ ว่าแต่ว่าคนร้ายคราวนี้นะคะ จะลักพาตัวทั้งที ก็น่าจะจำหน้าของคนที่จะลักพาตัวกันหน่อยเนาะ ครั้งที่ 3 นะคะ ในโคนันปี 8 ตอนที่ 375 ชื่อตอนว่าปะทะองค์กรชุดดำปริศนาคูณ 2 ในคืนเดือนเพ็ญตอนนี้หลังจากที่เบลมอสถูกอากาอิยิงแล้วนะคะ เธอก็อุ้มโคนันเข้าไว้เป็นตัวประกัน ไม่ให้อากาอิยิงซ้ำได้ และเธอก็หนีรอดออกมาจากสถานการณ์นั้นได้อย่างสะบักสะบอมเลยล่ะค่ะ ครั้งที่ 4 นะคะ ในโคนันปี 12 ตอนที่ 598 ถึง 599 ชื่อตอนว่า 2 วันกับคนร้าย คราวนี้นะคะ โคนันเข้าไปช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังจะถูกจับตัว คนร้ายเห็นว่ากำลังจะจวนตัวก็เลยจับโคนันไปแทน แต่คนร้ายคราวนี้เขาเป็นคนดีที่โดนใส่ความนะคะ โคนันจึงได้ใช้ความสามารถของตัวเองช่วยเหลือเขาจนเขารอด และก็คลี่คลายคดีได้สำเร็จแบบงดงามค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หลังจากทุกอย่างคลี่คลายแล้ว หลายคนคงอิจฉาโคนันกันไม่น้อยนะคะ กับอ้อมกอดอันแนบชิดของสาวรันค่ะ ครั้งที่ 5 นะคะ ในโคนันปี 15 ตอนที่ 723 ถึง 726 ชื่อตอนว่าดนตรีรัตติกาลของเหล่านักสืบ ในตอนนี้นะคะ โคนันถูกผู้ว่าจ้างพาตัวไปและวางยาสลบ โคนันก็แกล้งดื่มและแกล้งสลบไปค่ะ จนได้ช่วยผู้ว่าจ้างคนนั้นสืบหาคนร้ายตัวจริงได้ และสุดท้ายนะคะ คนร้ายตัวจริงก็โผล่มาและจับโคนันไว้ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนกรูเข้ามาช่วยโคนันกันเต็มที่เลยล่ะค่ะ ว่าแต่ว่าการช่วยโคนันของเซระมาซึมิคราวนี้ โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย ครั้งที่ 6 นะคะ ในโคนันปี 18 ตอนที่ 900 ถึง 901 ชื่อตอนว่าวิกฤตในความมืดของโคนัน ตอนนี้โคนันถูกจับตัวและลักพาตัวไป ไว้ในโลงศพที่กำลังจะถูกทำลาย ไฮบาระและเหล่าขบวนการนักสืบ รวมถึงโมริโคโกโร่ รันและตำรวจนะคะ พยายามอย่างยิ่งที่จะตามหาตัวโคนันให้เจอให้ได้ ซึ่งตอนท้ายๆนะคะแอดมินดูกี่ครั้งก็น้ำตาซึมตามด้วยทุกครั้ง ตอนที่เห็นทุกคนหลั่งน้ำตาเพราะคิดว่าโคนันน่าจะถูกบดขยี้ไปกับโลงศพเก่านั้นแล้ว แต่สุดท้ายโคนันก็รอดมาได้ค่ะ โดยในตอนนี้นะคะ เรายังได้เห็นว่าทุกคนเป็นห่วงโคนันกันมาก โดยเฉพาะลุงโมริที่รีบวิ่งขึ้นไปยกเครื่องบดขยี้ด้วยมือเปล่า หวังจะช่วยโคนันให้ได้นั่นเองค่ะ ครั้งที่ 7 นะคะ ในโคนันปี 17 ตอนที่ 857 ถึง 858 ชื่อตอนว่าโคนันกับเอบิโซ ปริศนาคาบุกิจูฮัตจิบัง ในตอนนี้นะคะ คนร้ายจับตัวโคนันไป แล้วเอาไปขังไว้ในห้องใต้ดิน ของตึกที่กำลังจะถูกทุบ ซึ่งการตามหาตัวโคนันก็ต้องพึ่งไฮบาระและเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนอีกแล้ว แถมความระทึกของการช่วยชีวิตก็ลุ้นจนแทบหยุดหายใจ เพราะหากช้าไปแค่จังหวะเดียว โคนันของเราก็คงเหลือแต่ชื่อ แต่สุดท้ายโคนันก็รอดออกมาได้เหมือนเดิมค่ะ โดยทั้งตอนก่อนหน้านี้และตอนนี้นะคะ มีมุมเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งที่แอดมินมองเห็น นั่นก็คือ โคนันจะเป็นคนที่หารันเจอเมื่อรันหายไป ส่วนไฮบาระก็คือคนที่หาโคนันเจอนั่นเองค่ะ ครั้งที่ 8 นะคะ ในโคนันปี 19 ตอนที่ 968 ถึง 969 ชื่อตอนว่าโคนันถูกลักพาตัว ตอนนี้นะคะ โคนันกำลังให้โคโกโร่นิทราคลี่คลายคดีอยู่ แต่คนร้ายก็หนี โคนันจึงชนเข้ากับคนร้ายและถูกคนร้ายจับตัวไป แต่ก็อย่างว่าคนร้ายคราวนี้ก็เป็นคนดี แต่ไม่ดีเท่ากับคนร้ายที่ลักพาตัวคราวก่อนนู้นนะคะ แต่สุดท้ายโคนันก็เอาตัวรอดกลับมาได้อีกเช่นเคยค่ะ ครั้งที่ 9 นะคะ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันภาคพิเศษ คดีปริศนากับโคนันที่หายไป ตอนนี้โคนันแกล้งลื่นล้มในห้องน้ำจึงถูกคนร้ายโปะยาสลบและพาตัวออกมา เขาจึงแกล้งความจำเสื่อมและช่วยเหลือคนจำนวนหนึ่งให้รอดพ้นจากการถูกระเบิดตาย ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งไฮบาระทุ่มสุดตัวเพื่อตามหาโคนันและด็อกเตอร์อากาสะ และความเท่ของรันที่ซัดคนร้ายจนหมอบในทีเดียว ถือเป็นอีกตอนหนึ่งใน100 กว่าตอนที่แอดมินชอบมากๆเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตอนที่แอดมินรวบรวมมาได้ที่โคนันถูกจับหรือถูกลักพาตัวไป ก็อย่างว่านะคะ การจะแยกตอนเฉพาะออกมาจากพันกว่าตอนเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หากว่าแอดทำได้ไม่เร็วเท่าไหร่ อีกอย่างนะคะ อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ใครที่นึกตอนไหนเพิ่มเติมได้ที่แอดลืมไปนะคะ ก็มาช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้ค่ะ แต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ แอดอยากบอกว่า ตอนที่ทุกคนขอกันเข้ามานั้นแอดได้อ่านทุกอันนะคะ แต่บางอย่างข้อมูลมันมีน้อยมาก หายากมาก จึงยังไม่สามารถทำออกมาให้ดูได้ แต่แอดก็จะพยายามทำเต็มที่ค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหน และอยู่เป็นกำลังใจให้แอดมิน G Zone ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารัก ทั้งที่มารู้จักกันใหม่ และคนเก่าที่ตามแอดมานาน รวมถึงเพื่อนเก่าแก่ที่ตามแอดมาตั้งแต่ช่องเดิมที่ถูกปิดไปแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ